มาศึกษาพระเนื้อโลหะทองผสมเก่ากันนะครับเพื่อนๆนี่ พระงั่วเศียรล้นสภาพใช้ตรงนี้ สภาพใช้ใช้จนจนห่วงบางเลยใช้จนห่วงบางเลยเห็นไหม สภาพใช้แล้วน้ำหนักเบานะครับน้ำหนักเบาเหมือนเหมือนเขาใช้จนเนื้อเขาหดหายไปหดหายไปอ่ะ ใช้ยังไงไปโอ้ใช้จน เห็นไหมยุบเลยยุบเลย ยุบเลยดูสภาพดีเออสภาพดี อันนี้สภาพไม่ได้ใช้เลยไม่ได้ใช้แบบตะกันตะกันแบบเดิมๆไม่ต้องมือชายใด อันนี้ไม่ต้องมือชายใดเลยดูดูคราบดินคราบดินก็ยังเป็นคราบกุอยู่เลย เป็นคราบกุเลยแล้วอันนี้น่ะ อันนี้หง่อมเลย หง่อมเลยแต่แต่พารานี่ไอ้อย่างนี้ดันดันแพงกว่านะ อันนี้แพงกว่าแต่มาผมว่าได้ดีคนละอย่างนะอันนี้เห็นข้างเนื้อในแต่อันนี้ได้แบบว่าไม่ได้ใช้เดิมๆแต่คนเขาบอกว่าใช้มีประสบการณ์อย่างนี้ดันแพง อันนี้ดันแพงเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับเป็นพิมพ์เดียวกันมาส่องเนื้อหากันนะครับ มาศึกษาพระเนื้อโลหะผสม โลหะผสมก็คือทองทองเหลืองนี่แหละทองเหลืองเขามีส่วนผสมหลายอย่างเนาะ ผิวพรรณก็มีความเก่าสึก สุกสุกสดใส สุกสดใสแล้วก็จะมีพวกความเก่าให้เราเห็นนะตามซอกมีรอยฉลากมีรอยอะไรเนี่ย ว้าเนื้อสวยๆน่ารักน่ารักเลยครับ มีรอยแต่งเสนียดรอยแต่งเสนียด นี่น่ารักเลยครับ ดูง่ายครับเนื้อออกเป็นเกล็ดๆนะ มาเปรียบเทียบกันโดยใช้เต่าพญาเต่าเรือนแบบใช้ง่อม ใช้ง่อมมาอันนี้ผมได้มากับเจ้าของเนี่ยคือชื่อชื่อเจ้าแม็ก เจ้าแม็กก็ห้อยอยู่พวงพวงกล้องพวงกล้องอย่างเงี้ย พวงกล้องบอกว่าอยู่ประมาณสามปีละอยู่กับผมประมาณสามปีละ ผมรีบปิดงานเลยกลัวเปลี่ยนใจ กลัวเจ้าแม็กเปลี่ยนใจก็ได้มาพร้อมกับมีดหมอหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลแต่ว่าเขาทำทำด้ามมาใหม่นะ พวกนี้เก่าแก่กว่าหลวงพ่อเดิมหรือยุคเดียวกับหลวงพ่อเดิมนั่นครับความเก่าเขาเขาก็แกะเป็นฤาษีโดยฝีมือช่างชัยนะ ช่างชัยก็เสียชีวิตไปแล้วแกะมือนะแกะมือ ผมก็ได้จ้างช่างชัยแกะแกะไม้พยุงอันนึงเป็นหัวช้างนี่ นี่ฝีมือช่างชัย อันนี้จบไปที่สี่ร้อยบาทที่แรกสามร้อยห้าสิบ แหมขอค่าใบมีดอีกห้าสิบบาท เป็นสี่ร้อยแต่ก็ได้ฝีมือเขาเรียกว่าฝีมือดีอ่ะฝีมือดีมาชมเนื้อหากันครับ เนื้อโลหะผสมโลหะผสมนะครับเนื้อทองเหลืองเก่าๆ เนื้อเก่าๆตรงที่สึกเห็นไหม มันมีความแตกต่างกันไหมเพื่อนๆตรงเอาดูตรงเสียนเสียนของเต่านะแล้วก็ดูตรงห่วงที่สึกๆอ่ะ เนี่ย เนื้อเนื้ออันเดียวกันก็ว่าได้นะเนื้ออันเดียวกันก็ว่าได้ ดูสิดูผิวพรรณดิ ดูผิวพรรณนี่ อขึ้นเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเลยครับเนื้อนี่สุกสดใส พิจารณา มาพิจารณากัน พระเก่าๆนี่มันจบที่ผิวไฟนะพระเก่าๆถ้ามีผิวไฟนี่สามารถฟันธงได้เลยว่าแท้แท้เก๋มีผิวไฟมีคราบเขาเรียกอะไรนะ คราบเบ้าดำๆมีผิวไฟอย่างเงี้ย ผมจะชอบส่องถ้ามีผิวไฟนี่เปอร์เซ็นต์แท้สูง เออเพิ่มเห็นไหม เห็นไหม มีคราบผิวไฟ คราบผิวไฟอยู่ตามซอกมีสนิมเขียวมีคราบความเก่าอ่ะมีคราบความเก่าเนี่ย มีมีคราบเบ้าสีดำๆมีสนิมเขียวเกาะในซอก เกาะในซอกอยู่ใต้ไอ้ไอ้อันนั้นไปก็เป็นผิวไฟแล้วผิวพรรณ ผิวพรรณนี่ก็จะเป็นเกล็ดๆเป็นเกล็ดๆอยู่สังเกตดูเป็นเกล็ดเกล็ดเกล็ด เกล็ดเกล็ดเป็นมีความเก่านะมันเก่านะมันสามารถยังพิจารณาได้อยู่ว่าองค์นี้แท้ดูง่ายอ่ะ แท้ดูง่ายโอ้โหเนี่ย เนี่ยเนี่ยโหผิวไฟยังขึ้น แม่สวยกว่านี้สักหน่อยก็ไม่ได้นะ เออง่อมแต่ก็ยังพิจารณาได้ว่าว่าองค์นี้แท้ดูง่ายดิ แท้ดูง่ายผิวพรรณนี่เป็นเกล็ดเป็นเกล็ด ดูรอยต่อช่อชนวน รอยต่อช่อชนวนเห็นไหมตรงต่อลงไปแล้วก็ เหมือนตะไบออกอะไรลงข้างๆมันก็เป็นรอยยุบเป็นหลุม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 นี่ ขนาดห้อยอยู่พวงกุญแจก็ก็ก็สามปีนะ นี่ สามปีอยู่กับคนคนเดียวนี่นะสามปีแล้วอยู่คนอื่นอีกแล้ว ดูตรงตรงที่เขาห้อยเนี่ยเห็นไหมบางเลย บางเลย ตรงที่เขาห้อยนี่บางเลยเสียดสีไปเสียดสีมาเสียดสีไปเสียดสีมาเนี่ย โอ้ จบครับจบเม็ดนี้จบแน่นอน เนื้อหาเนี่ยเนื้อหาเราดูตรงที่สึกนะ ตรงที่สึกอ่ะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนื้อดูเนื้อนะเพื่อนเพื่อน ดูเนื้อนะ อ่ามาดูเนื้อนะเห็นไหม เห็นไหม เป็นโลหะเก่าชนิดเดียวกันนะครับชนิดเดียวกันคือเก่าอ่ะเก่าเก่าแล้วก็จะสุกคือวรรณะไม่ได้ต่างกันนะตรงที่ว่า ตรงที่ว่าห้อยกล้องมันก็จะเสียดสีเสียดสีนะ เนี่ยเอากล้องมาจับไม่ค่อยได้ยังไงเว้ย เออเนี่ยเนี่ย อือหืออือหือ โอ้ย เห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเขี้ยวเห็นแล้วมันเขี้ยวจริงมามาชมอีกองค์หนึ่งโลหะเก่าๆเหมือนกันนะอันนี้ก็สภาพใช้นิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ใช้เยอะแต่ก็ไม่ได้เลี่ยมนะถือไปถูมาจับมันก็จะออกเมินเมินมือเมินเมินมือสักหน่อย เป็นพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ พระพิฆเนศมาดูความมันกันนี่ ไว้ดูโลหะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานได้สบายๆเลยนะไว้สบายๆเลยถ้าเราลองวางไว้บนหิ้งสัก สองเดือนสามเดือนผิวนี่แห้งเลยนะแห้งแล้วก็จะมีฝุ่นจับดีไม่ดีมียุงมาขี้ใส่อีก <laughs> ยุงมาขี้ใส่อีกเลยผิวพรรณก็จะสุก สุกสุกสุกอย่างนี้แหละสุกอย่างนี้แหละเรียกโลหะโบราณโลหะโบราณคือเขายังไม่มีส่วนผสมของอันนั้นอันนี้เยอะ ก็จะเนื้อหาก็จะสุกสดใส มีคราบเบ้ามีคราบผิวไฟ สีออกน้ำตาลดำๆเนี่ยน้ำตาลดำๆเนี่ย ผมทดส่องด้วยตาตัวเองผมยังเห็นจ้ำแดงๆนะจ้ำแดงๆขึ้นแต่ว่าพอลงกล้องแล้วมองไม่ค่อยเห็นนะ พอลงกล้องแล้วมองไม่ค่อยเห็น พระพิฆเนศครับพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนี่ องค์นี้เก่าเก่าเป็นร้อยปีครับผิวพรรณแบบนี้เป็นร้อยปีแน่นอน ผิวพรรณแบบนี้เป็นร้อยปีครับ แหม จัดจัดเลยครับจัดจัดเลย ถ้ามีคราบดินกุมั่งอะไรมั่งผมว่าขึ้นกุเลยเนี่ยอันนี้ไม่มีนะหรือว่าเขาล้างมาก็ไม่รู้นะ <laughs> มันไหมครับเพื่อนมันไหม <laughs> อ่ะมาชมอีกชมอีกอ่าเอาเนี่ยมาเปรียบเทียบกัน มาเปรียบเทียบกันเอออย่างนี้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  องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนห้วยเขนสองสี่ห้าเจ็ดนะ ส่องดูเนื้อส่องดูเนื้อใช่ไหม ของเขาจะพิเศษตรงเนื้อเขาจะสุกๆแล้วก็นุ่มตามันจะนุ่มตานะเพราะว่าโดนสัมผัสมันจะอึกหนึบนุ่มหนึบนุ่มแต่ในซอกมันเป็นตะกันตะกันตะกัน เป็นตะกันนะครับเพราะว่าการสะสมตะกันนี้ก็อายุเป็นร้อยปีกว่าจะได้ตะกันแบบเนี้ย แบบตะกรุดยุคสองสี่กว่า แล้วก็นี่นี่นี่เห็นไหม เห็นไหม นี่ผิวพรรณผิวพรรณ อืมจัดจัดครับจัดจัดเลย แม่น่ารักทั้งคู่ครับ น่ารักทั้งคู่ครับมีอะไรให้ชมอีกเนี่ย มีอะไรให้ชมอีกอ่านี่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 อยากพูดถึงขี้ยุงเนาะ พูดถึงขี้ยุงเออเนื้อเนี่ย เนื้อนี่นะขนาด เราไม่ได้ใช้เลยมันจะเป็นสีออกเหมือนสำริดนะสีออกแดงๆเข้มๆดำๆแบบสำริดแต่พอใช้แล้วสีออกเป็นทองดอกบัวแบบนี้เลย สวยไหม สวยผมว่าสวยสวยคนละแบบนะครับสวยคนละแบบ สวยคนละแบบนะครับ อันนี้น้ำหนักเบาเลยนะน้ำหนักเบาเลยเขาใช้จนจนห่วงบาง ดูห่วงดูห่วงอะดูห่วง ห่วงนี่หนาตึบเลย ห่วงนี่หนาตึบห่วงนี่บางเชียบเลยนะ บางเชียบเลยแต่ก็พิจารณาได้ง่ายทั้งคู่ เป็นพิมพ์เดียวกันเป็นพิมพ์เดียวกัน น่ารักดีมาส่องขี้ยุงกัน ส่องขี้ยุง ปึ๊บโอ้โห อันนี้ต้องเรียกว่าพระงั่วเศียรล้นเนื้อสำริดนะเนื้อสำริดจริงๆข้างในเป็นเนื้อนี้เนื้อเดียวกันเลยไม่ค่อยไม่น่าพลาดหรอก หรือจะเป็นสำริดจริงๆเนื้อจะเป็นสำริดจริงๆเออดูดูตรงโผล่สิ โผล่ออกแดง เฮ้ยข้างในก็เป็นเนื้อเดียวกันนี่เนี่ยถึงแต่มันเป็นสานะสาความเก่า อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยวัดทุ่งน้อยตำหนิเขาคือมีจุดอยู่ตรงนี้อ่าเข้าบุ๋มแล้วก็มีจุดอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงฐานตรงนี้จะบุ๋ม หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง แล้วก็หลังเป็นการเทเออนี่เป็นยุคยุคปลายปลายปีสามเก้าสี่ศูนย์เนี่ย นี่ดูง่ายดิดูง่ายดิ มาชมเต่าอีกสักรอบครับ ผมนี่ซีดเลยเห็นเต่าตัวนี้ซีดเลยต้องรีบปิดเกมต้องรีบปิดเกมมาเลย โอ้ยงามครับงาม งามมากๆอันนี้จบไปกับเต่าตัวนี้เลยนะครับจบไปกับเต่าตัวนี้เลย อือคราบเบ้าคราบผิวไฟยังอยู่ครบ คราบเบ้าคราบผิวไฟยังอยู่นะครับยังอยู่ขนาดสึกขนาดนี้ยังมีจุดพิจารณาให้เห็น ยังมีจุดพิจารณาให้เห็น บืดบืด รอยตอกตุ๊ตู่นี่คมกริบครับคมกริบคมครับตอกตุ๊ตู่นี่คมกริบคมกริบนะไม่เบลอเลยนะไม่เบลอเลย สวัสดีครับไปกับเต่านะครับขอให้โชคดีมีความสุข